โดนแล้ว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 
ทำไมมันชอบโดด
ซื้อคันซาดิไททูวันนี้แถมเสื้อแถมหมวกแถมแว่น ซื้อรอ
แม่ติ๋มดา
นะครับ
ไม่กัดเลย
ท่านี่เหรอตะโค้งตะบดนี่
เมื่อวานไม่เห็นเลยพอสองโค้ง
ลงนานจน
ตาเนี่ยเบิร์ดขี่ไป นั่น โดนแล้ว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 
แม่งตามมา โอเว่นเบสครับโอเว่นเบสใหญ่ด้วย โอเว่นเบส
อยู่ไหมอยู่ไหม จะไปเหลืออะไร
โอ้ย
โอ้ยโคตร
โอเว่นเบสครับ
ใหญ่ครับดำปีเลย
โอ้ย
เท่
นี่โอเว่นเบสครับเต็มปาก ไม่ยอมครับถอยหลัง
โอ้
ใหญ่ครับ กัดเบาๆหน่อย
เบ้าตาเลยครับ
กัดเบาๆก็ติดครับ
5 โล 5 โลกว่าๆได้ครับ
เอาขึ้นมอเตอร์ไซค์จะไปไหนเนี่ย
ครับ อยู่โอเว่นเบสครับ เบ้าตาหลุดเลย สาย PE4 ซุปเปอร์หนึบครับ โอ้ ดังครับ ปลาครับ มันกัดลังครับออกลายแล้ว
สถานีไหนนี่
สายเก่าเลย
ยกไหม
ยกสิครับ สวิงไม่ต้อง โอ้โหนี่ครับ
เข้ากล่องเลย
อันนี้10 ยี่นะครับ อัน10 ยี่ครับ อันไทย2นะครับ PE4 ซุปเปอร์หนึบครับ6 โลได้ครับ ดูครับ6 โล น่าจะ6 กว่าๆด้วยนะครับ6 กว่าๆด้วยนะครับ โอ้ นี่โอเว่นเบสครับ เสียงมันฟลิงนะครับ นี่ครับ6 โลครับดูความยาวครับ ดูความยาวครับ นะครับ6 โล นิดๆ
ครับ เหี้ย โดนแล้ว
ครับโดนแล้วครับ
โดนแล้ว
โดนแล้วครับโดนโอเว่นเบทครับ
ทำไมมันชอบดูด
โดนครับโดนครับ โดนแล้วครับ โอ้โหแรงดีเหมือนกันครับตัวนี้ ตัวเล็กอย่างนี้แรงดีครับโอ้โห มือหลุดมือ
อุ้ยไม่เล็กครับ ไม่เล็ก
อีกแล้ว โอ้ยเล่นเบรครับ นี่ครับ รู้ป่ะครับดูว่าตาไม่เห็นครับ รู้ป่ะครับ รู้ครับ เสียเวลาครับ
โด
นี่ครับโอเว่นเบดครับ โอเว่นเบดครับผม คันซาดิสไทย2นะครับ โดนอีกแล้วครับไซส์สวยครับ นะครับยกกันเลยดีกว่า นี่ครับ นี่ครับ โอเว่นเบดครับ
หลุด
นี่ครับ โอเว่นเบดครับคันซาดิสไททูนะครับ วันนี้ฮะ
กัดยังไกล โอ้โห ดูว่า กัดนู้นเลย เต็มข้อเลยครับ ให้ดูปลาครับ โอ้โห สัก2 โลได้อะ โอ้โห กัดไกลมาก เต็มปากเลยครับ ครับ สุดยอดฮะ เต็มเบ้าตาเลยโอ้โห ตัวนี้ไม่น่าปล่อยเลยนะครับ กัดก็กัดไป ตาเจ็บเยอะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นคันซาดิสไทวันนะฮะเวท10 20สายซูเปอร์ PE4 นะครับ แล้วก็เหยื่อนี่นะครับเป็น <laughs> New Owen Bait นะหลายคู่เสียงมันเล้ามากช่องนี้ โอเคเดี๋ยวผมถ่ายภาพนิ่งก่อนนะ